สวัสดีครับบานาน่าโฮมคาร์วันนี้ก็รีวิวรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ โคตรคุ้มเลยนะครับคันนี้แสนกว่าบาทได้รุ่นท็อปเลยนะครับเกียร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ราคาแสนกว่าบาท คันนี้รุ่นอะไรครับ
จิ้งจก
รุ่นอะไรนะ
จิ้งจก
รุ่นท็อปนิสสันอะไร
ศีรษะ
almera
อันเมีย
รุ่นท็อปจริงไหม สวยไหม
สวย
ถูกไหม
ถูก
โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ดูรอบๆคันกันเลยนะครับ body นะครับ สวยนะครับ บางๆนะครับคันนี้สวยไหมครับ
สวย
มากไหม body นะครับ สีนะครับ ได้บางๆเดิมๆนะครับ
เราจะไม่มีออย
รอบๆคันนะครับ อะไรนะ
ไม่มีออย
ไม่มีรอย โอเค ดูเม็ดอาร์ควงกบประตูนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ซ้ายหน้านะครับ บางๆเดิมๆนะครับคันนี้ดูซอกประตูนะครับ
เราได้มีตั้งหลังเด็กสอง
ข้างหลังเก็บของ โอเค คือเด็กคนนี้ชอบรถมากนะครับ เขาก็จะพอมีความเข้าใจเรื่องรถนะครับ ต่อไปเขาจะรีวิวเต็มคันเลยนะครับ อันนี้เดิมไหมครับ นี่นะครับ รอยนะครับ marking นะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ ดูข้างหลังกันนะครับ สวยมากนะครับคันนี้ ภายในนะครับไม่มีเสียหายไม่มีรื้อไม่มีเจาะไม่มีแตกนะครับ body เนี่ยได้บางๆนะครับ ดูท้ายนะครับ ท้ายด้านบนเนี่ยนะครับคันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายนิดนึงคันนี้มีตำหนิอยู่นิดนึงนะครับไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้บางๆเดิมๆนะครับ มีตำหนิอยู่ตรงหลุมยางอะไหล่เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเราก็รายงานนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตรงยางอะไหล่นะครับ ช่วงนี้ก็ยังเดิมๆนะครับ แต่ว่าพอมาจนถึงตรงปลายนะครับ นิดนึงเนี่ยมันมีการทำสีใหม่มานะครับ ไม่ใช่สีเดิมโรงงานนะครับ น่าจะมีการโดนชนท้ายมาเล็กน้อยนะครับ หรือว่าถอยไปชนอะไรบ้างนะครับ ไม่มีผลกับการใช้งานนะครับ เพราะว่าด้านบนนี่คือเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ น็อตฝาท้ายเดิมๆนะครับ รถถือว่าสวยมากเลยนะครับยิ่งเรื่องของราคานะครับผม ให้คุ้มที่สุดเลยนะครับคันนี้ราคาแสนกว่าบาทนะครับรุ่นท็อปนะครับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ สวยมากนะครับ ดูภายในอีกด้านหนึ่งนะครับ เล่มพร้อมนะครับคันนี้รถไม่มีชำรุดไม่มีสูญหายนะครับเล่มทะเบียนสวยนะครับเจ้าของที่สองนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ รุ่นท็อปเนี่ยตรงมือเปิดก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ของแถมนะครับเหมือนเดิมนะครับ10รายการนะครับเกือบ 30,000 บาทนะครับ เริ่มจากพรม 3D นะครับ ฟรีพรบนะครับฟรีภาษีถึงปี 65 หรือ 66 นะครับเราต่อให้ได้ แบตเตอรี่ใหม่นะครับจอ LED นะครับกล้องหน้ากล้องหลังน้ำมันเต็มถังนะครับฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับของแถมเกือบ10รายการนะครับฟรีเคลือบแก้วนะครับเกือบ 30,000 บาทนะครับ ฟรีค่างวดอีกนะครับฟรีค่างวดอีก90วันนะครับ คุ้มมากนะครับคันนี้เอามา9บาทรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ ห้องเครื่องนะครับคันนี้เป็นเพจเดิมๆนะครับเพจเดิมโรงงานนะครับเส้น เม็ดอาร์คเดิมนะครับ น็อตไม่มีไขไม่มีขยับนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ ฝาเดิมโรงงานนะครับฝากระโปรงเครื่องแห้งๆนะครับคันนี้ผมลองขับแล้วบอกได้เลยว่านุ่มมากนะครับขับนุ่มนวลสุดๆจริงๆนะครับลูกค้าอย่าเพิ่งเชื่อนะครับลองมาขับกันก่อนนะครับ ลองขับกันก่อนอันนี้เป็นแค่สายกราวสายดินนะครับเดินไว้ให้ มัน ดีกว่าเดิมเล็กๆน้อยๆนะครับไม่มีผลกับการใช้งานถอดออกได้นะครับ เดิมๆนะครับ คานนะครับเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆนะครับแต่คันนี้ไม่มีสติกเกอร์นะครับไม่แน่ใจว่า เผลอตอนล้างเนี่ยไปดึงออกน้ำแรงๆฉีดออกหรือเปล่านะครับหรือว่าตอนที่ช่างเดินกราวนะครับแต่ยืนยันนะครับดูนะครับตามซอกนะครับเดิมนะครับดูลึกๆชัดๆได้เลยนะครับ หัวชัดซีเดิมนะครับ คันนี้เป็นปี 2011 นะครับรุ่นท็อปนะครับลูกค้านะครับ เครดิตดีนะครับหรือว่าไม่ต้องมีเครดิตแต่ว่าไม่ติดแบล็คลิสต์นะครับเอามา9บาทผมทำจบนะครับ9บาทรับรถนะครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 4,000 กลางๆนะครับ 4,000 กลางๆ72 งวดนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มจริงๆนะครับแต่ถ้าเป็นพ่อค้าที่อยากตัดไปขายทำกำไรนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับขายได้ถึง 200,000 กลางๆอยู่แล้วนะครับถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับทั้ง YouTube ทั้ง TikTok นะครับทั้ง Facebook นะครับทุกช่องทางการติดต่อของเรามีครบนะครับถ้ายังไงฝากไว้ด้วยแล้วก็ติดต่อมาได้เลยนะครับของ Banana Home Car นะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ